ทางเข้ากู่สันตรัตน์ของเรานะคะ ที่เรามากราบไหว้สักการะบูชาค่ะ เชิญมาข้างในนะคะ มาชมกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ ทางเข้าค่ะ มาตรงนี้ในจุดละโกงค่ะ เป็น กู่สันตรัตน์นะคะ เราก็ต้องมาลงชื่อกันก่อนนะคะ มาลงชื่อเข้าชมข้างในค่ะ แล้วนี่ก็คือบุคลากรหรือเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสถานที่แห่งนี้นะคะ
ถอดได้บ่ ไอ้ขอเช็คแน่เลยบ่ ได้บ่ได้เช็คอีหลัง
อันนี้คือที่ บูชาดอกไม้ธูปเทียนค่ะ และจะมีผ้าถุงผ้าสิ้นผ้าไหมให้เวลาใครแต่งตัวไม่สุภาพ
ไอ้ใส่ว่าพี่ อีหลัง นะเจ๊
เขาก็ให้มีใส่ให้ด้วยนะคะ อันนี้คือป้ายสถานที่ท่องเที่ยวของเราค่ะ ของกู่สันตรัตน์ค่ะ กู่โนนเมืองตำบลกู่สันอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามค่ะ อันนี้จะเป็น อันนี้โคปุระทางเข้านะคะ อันนี้จะเป็นปราสาทวิหารค่ะ ปราสาทปะครานค่ะ
ภาษาพี่แสนแต่
แล้วอยู่รอบรอบด้านนอกจะเป็นสระน้ำนะคะ
แต่
คือแผนที่ค่ะ
ยืด
ที่ตรงนี้จะเป็นโยนเหลียงเสียงทายนะคะ อธิษฐานค่ะ ขอพรค่ะ ขออะไรก็ได้นะคะ เสียงทายค่ะ ใครที่มาที่นี่แวะมาโยนเหลียงเสียงทายกันได้นะคะ ที่บ้านเราค่ะ นี่คือต้นตะโคนะคะ สรรพคุณเมล็ดนำมาสกัดเป็นน้ำมันค่ะ แก้ผมร่วงเป็นขี้ผึ้ง แก้ผดผื่นคันค่ะ ไฟไหม้น้ำร้อนลวกเปลือกใช้เป็นยาสมานท้องแก้ท้องร่วงได้ค่ะ นี่คือต้นตะคอนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นตะ นี่นะคะ นี่จะเป็นต้นข่อยนะคะ รากใช้เป็นยาใส่แผลค่ะ เปลือกแก้ท้องร่วงใบสด ปิ้งไฟพอเหลืองกรอบค่ะ ชงรับประทานเมล็ดเป็นยาอายุวันนะได้นะคะ นี่คือต้นของมันค่ะ ต้นข่อยค่ะ นี่คือต้นเขวานะคะ รากใช้ทำยาแก้โรคผิวหนังได้ค่ะ ยอดอ่อนรับประทานแก้แก้ปวดศีรษะได้ค่ะ เนี่ยค่ะนะ นี่ต้นเขวานะคะ คือต้นเขวาค่ะ สูงมากเลยนะคะ ค่ะ
ป้านาเตโคตรสวยนาเตดูนี่ก่อน
นี่จะเป็นต้นตะโกนะคะ เนื้อไม้แข็งแรงใช้ทำเครื่องเรือนค่ะ ผลสุกรับประทานได้ มีรสหวานเปลือกต้นแก่นบำรุงธาตุเปลือกผล เผาเป็นถ่านแช่น้ำกินขับปัสสาวะได้ค่ะ นี่นะคะจะเป็นต้นแบบนี้ค่ะ นี่จะเป็น
ไอเห็นสีขาวบนนั่นน่ะ
ต้นกระแจะตุมตังนะคะ
ไอ้ไอเห็นสีขาวบนนั่นน่ะ
ใช้ รากใช้ทำยาใช้ในงานแกะสลักค่ะ ทำตู้เปลือกไม้ ใช้ฝนกับน้ำเป็นเครื่องหอมประทินผิวโบราณค่ะ นี่นะคะต้นนี้นะคะ
เอลาเดส
เนี่ยค่ะ นี่จะเป็นสระน้ำที่ชำระร่างกายนะคะ ที่เป็นโรคละสารค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปรักษาตัวที่ในตัวปราสาทนะคะ เนี่ยค่ะ ก็สวยงามนะคะ มีปลาเลี้ยงเต็มเลยค่ะ ใครที่นี่จะเป็นป้ายเอ่อหินศิลาแลงนะคะ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระเจ้าพระนางเจ้าสิริกิติ์พระราชินีนาถนะคะ เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรกู่สันตรัตน์อำเภอนาดูนของบ้านเรานะคะ จังหวัดมหาสารคาม
แม่รู้นะซีได้จับไม่สวย
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวกระแตทองพิณ รหัสประจำตัว สามห้าสามศูนย์แปด
อีแม่หนวด
ลูกเสือมัคคุเทศก์ค่ะ
ยินบักฝรั่ง
จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของบ้านดิฉันนะคะ
ได้บอก
ที่นี่เลยค่ะ กู่สันตรัตน์ของบ้านเขาค่ะ เชิญชมกันได้เลยนะคะ มาค่ะ แนะนำหน่อยสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ เชิญข้างในเลยนะคะ นี่นะคะจะเป็น
โอ้ย
กู่สันตรัตน์ของเรานะคะ เชิญค่ะนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นที่กราบไหว้สักการะบูชานะคะ มายังที่ปราสาทวิหารค่ะ แล้วก็นี่คือมายังที่ปราสาทสถานนะคะ ที่เรามากราบไหว้สักการะบูชาค่ะ ข้างรอบนี้กำแพงแก้วนะคะ ที่รอบมาเลยค่ะ อยากให้ทุกคนที่มาเที่ยวบ้านเราได้มากราบไหว้สักการะบูชากันนะคะหยุดไปนะค่ะ ตรงนี้จะเป็น
เขาต่อผีเด้
ที่เรามากราบไหว้สักการะบูชาข้างในกันนะคะ
เขาต่อแถวไปทางนี้
เชิญมาดูเลยค่ะ
อันนี้ภาษา
เข้ามาข้างในเลยค่ะ
ประธานภาษาประธาน
นี่นะคะที่เราจะมาไหว้สักการะบูชากันนะคะ
กำแพงคือกำแพงแก้ว
อันนี้นะคะที่เรามากราบไหว้สักการะบูชากันนะคะ ขอพรอะไรก็ได้นะคะ ได้อย่างหนึ่งค่ะ
ลายที่สุดในเมือง
ตรงนี้จะเป็นพระยาอุทัยเทวีนะคะ เราขอพรได้นะคะ เราเรายกขึ้นขอพรได้นะคะ อันนี้จะเป็นปราสาทประธานนะคะ
ฟ้าใส่เยอะ จ๋า
ที่บรรจุพระพุทธรูปนะคะ ที่เรามากราบไหว้สักการะบูชากันนะคะ ข้างล่างจะเป็นหินศิลาแท่งค่ะ อยากให้ทุกคนที่มาเที่ยวบ้านเรานะคะ ได้มากราบไหว้สักการะบูชากันนะคะ ตำบล
ไปไม่ต้องไป
จากที่เรา
เห็นบ่หาเกาะไรไอ้
เอ่อเที่ยวกู่สันตรัตน์ของเรากราบไหว้สักการะบูชาที่กู่ของเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทานก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ได้เลยค่ะ
พอแล้วอยากเขาไป
ร้านชื่อร้านธัญญาช็อปค่ะ ราคาพอฟังนะคะ ชามใหญ่มากเลยค่ะ ชามนี้ห้าบาทเลยนะคะอร่อยมากเลยค่ะ
การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของเราก็จบเพียงแค่นี้ค่ะ
อยากให้
ขอบคุณค่ะ